อ่ะ สวัสดีค่ะ SpS Channel มาแล้วจ้า มากับ live stream Call of Duty Mobile นะจ๊ะ อี พี ไหนแล้ว อี พี ที่สามร้อยเก้าสิบนะ ยินดีต้อนรับทั้งสองช่องทางนะคะตอนนี้ YouTube แล้วก็ Twitch ค่ะ SpS Channel เพิ่มไฟอีกลองเพิ่มลำดับระดับที่สามเออมันจะเป็นยังไง <laughs> สว่างไหมมาเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ห้าช่องทางไปเลยเนาะ ถึงแม้จะไม่ได้ stream นะคะ บางช่องนะ แต่ว่าก็ยังทำคอนเทนต์ลงเรื่อยๆนะคะ Facebook Fanpage YouTube Channel Twitch TikTok และ Instagram ค่ะ ฝากด้วยนะ SpS Channel ค่ะ ชื่อเหมือนกันเลยเนาะ วันนี้ก็วันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะคะ ถ้าใครอยากแจมได้นะ ทักเข้ามาก่อนนะคะ แล้วก็ขอเข้าห้องเลย <laughs> ทักหน้าช่องนะคะ ตอนนี้คนในแคลนนะ เหลือคนหนึ่งเข้าได้นะคะ เดี๋ยวไปบอกเจ้าบิ๊กก่อน เจ้าบิ๊กอยากเข้า อ้าวเจ้าแมว ไว้มาทำไมลูก ขึ้นมาทำไมเนี่ย แม่ทำงานอยู่ นะ ขึ้นมาทักคุณผู้ชมไหมทักคุณผู้ชมไหม มาทักก่อนทักก่อน สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผมจอนโผล่มาโผล่มาทำไม ฮะโผล่มาทำไม เห็นตัวเองไหมเนี่ย มาก็มานอนตรงนี้ เอ้า ข้างบนไม่ได้แม่วางของอยู่ ให้นอนตักเบิ่งดู โดดขึ้นมาแหม เดี๋ยวจะเบาะนอนมาให้นอน ไม่ได้ แม่ทำงานอยู่มานอนตักแบบไม่ได้ มีใครมาแล้ว เดี๋ยวเราจะเรียกนะคะ เพิ่งเรียกเรา เราจะเข้าเกมประมาณหกโมงครึ่งนะ เดี๋ยวขอไปหาเบาะให้เจ้า บักจอนก่อน เจ้าจะมานอนจังสี่บ่ได้เด้ บ่ได้เด้จังสี่ อะตอนนี้แหละ อ้าวแน่ไม่ยอม <laughs> ไม่ยอมไม่ยอม ขึ้นตักอย่างเดียวไม่เอาไม่เอา อ่ะยังมีเวลานะจ๊ะ ตอนนี้หกโมงยี่สิบเจ็ดนาทีนะคะ ไม่ยอมเอาเบาะมาให้ไม่นอน ไปไหนล่ะ <laughs> คุณมากระโดดตอนทำงานไม่ได้ อ่ะไปส่องอะไรนะ สตรีมหรือว่าไลฟ์ก็ กำลังริบลีลง <laughs> มาใครรายงานตัว เมื่อกี้ใครเรียกเรานะ มาใครพร้อมเหลือหนึ่งนาที พร้อมไหมจ้าหนึ่งนาที เรียนถามมูไปจังสิแล้วผมมาไล่กันเรียนคนเดียวเด้อ แบบนั้นล่ะ แบบนั้นล่ะ รู้สึกเหมือนเราพูดโอเคขึ้นไหมโอเคอยู่แต่ว่า ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม ตรงเนี้ย ก็พยายามทำความเข้าใจแล้วก็ยอมรับนะคะว่ามันเป็นโรคที่รักษาไม่หายเพราะว่าไม่รู้สาเหตุ ที่แน่ชัดว่าเป็นเพราะอะไร เนาะรักษาตามอาการหมอเคยบอกว่าอาการจะทุเลาลงแต่ไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์ เบาลงก็ดีนะคะ นี่ไปหาหมอล่าสุดหมอบอกว่าอย่าหักโหมนะ <laughs> โอเคค่ะไม่หักโหม <laughs> จะปรับ อะไรหลายอย่างเนาะเกี่ยวกับสุขภาพเพราะว่าสุขภาพสำคัญ บางทีงานเข้ามาเราก็ต้อง ลำดับความสำคัญนะคะว่าอันไหนสำคัญมากมากที่สุด กลางน้อยอะไรประมาณนั้นนะคะ นะหกโมงครึ่งแล้วนะคะเราปิดกล้องเราจะไปลุยเกมกันค่ะ ไม่รอเพื่อนเนาะ